สวัสดีครับ นี่ฮะวันนี้น้าเล็ก ได้ผัก ที่ชื่อว่าใบบัวบกนะหลังจากกินกันน้ำพริกแล้วมันเหลือ ก็ไม่อยากจะทิ้งก็เลย เก็บเอาส่วนที่มันติดรากนะเดี๋ยวจะมาปลูกที่ ริมบ่อน้ำริมคลองตรงเนี้ย นะ ที่น้าเล็กมาปลูก ผักบุ้งเมื่อวันก่อนนะสัปดาห์ก่อนแต่เริ่มติดแล้วแหละผักบุ้งนะอันนี้มาเติมผักอีกชนิดหนึ่งก็คือ ผักใบบัวบกนะหรือว่าผักหนอกเรานั่นเอง เดี๋ยวไปดูสถานที่เราจะปลูก นี่ฮะใบบัวบก ติดรากแล้วนะแล้วก็ห่อด้วยกระดาษทิชชู่แล้วก็ ให้มันชุ่มน้ำอยู่ ก็สดชื่นเห็นไหมใบไม่เหี่ยวเลย การที่จะมาปลูกได้ต้องไม่ไม่ใช่เอาชุดที่แช่เย็นนะไอ้พวกที่เขาเอาแช่เย็นในตู้เย็นไว้นะอันนั้นไม่โอกาสที่จะไม่รอดมีสูง เนี่ย ก็ถือว่าเอามาปลูกง่ายๆก็แค่เอา ปักชำลงดินลงดินแค่นั้นเอง แล้วก็รดน้ำ นะ หลังจากน้าเล็ก
แล้วก็จะหาที่ปลูกเนี่ยใช้ไม้เสียบนะเสียบลงไปแล้วก็
ดูสถานที่แล้วก็นี่แหละฮะ
จิ้มผักลงไปเลย
ก็ใช้ไม้เสียบจิ้มดินแล้วก็
ปลูกไว้ใกล้ๆกันไม่เป็นไร
เอา ผักบัวบกเนี่ยจิ้มเข้าไปเลยมันมีรากอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวนะ เนี่ย จิ้มไปเลย ปลูกง่ายๆแบบนี้แหละ นะ เราเข้าใจนะเพราะน้าเล็ก เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนารู้อยู่แล้วว่าบัวบกเขาเกิดยังไง นี่
ทำเหมือนดำนาเลย
ใช้ไม้จิ้มอ่า ดินมันชื้นนะตอนนี้ไม่มีปัญหานะริมตลิ่ง เสียบเสียบลงไปนะเสียบแล้วก็จิ้มดิน ฝังรากไป เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแหล่งอาหารของพวกเราเองนะ หรือว่า เป็นแหล่งต้นพันธุ์ของ ผักหนอกหรือว่า ใบบัวบกนะ เพราะเวลาบางทีเราต้องการสายพันธุ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆนะ น้าเล็กก็อยากจะได้ พันธุ์เอาไว้แบบนี้แหละ อ่าแล้วก็ รดน้ำนะง่ายๆนี่แหละนะ ใช้มือวิทน้ำเอามารดอย่างนี้แหละ น้าเล็กก็จัดการปลูกเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย หลังจากปลูกแล้วก็ รดน้ำฮะเอาน้ำจากคลองนี่แหละรดให้มันชุ่มๆอยู่ได้รับรองว่าอยู่ได้ นะ เราต้องเข้าใจว่า ผักหนอกหรือว่าผักบัวบกนี่เขาชอบบรรยากาศแบบไหน เขาชอบบรรยากาศแบบตาม ริมคันนาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตาม ท้องนาที่มันมีความชื้นๆอยู่บ้าง นะเนี่ย แต่ว่าต้องน้ำท่วมไม่ถึงนะ น้าเล็กก็เลยต้องปลูกข้างบนเนี่ย ก็รอลุ้นกันนะ หลังจากที่เรามาปลูกกันไว้เนี่ยรอลุ้นว่า จะได้กินหรือเปล่าส่วนผักบุ้ง ก็คิดว่า รอดแน่นอนฮะโน่นโน่นผักบุ้งอยู่ข้างล่างโน่นฮะนะโน่น ริมริมนะผักบุ้งแดงนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ